มีอยู่หลายครั้งเลยนะครับที่ผมมีโอกาสได้ไปนู่นไปนี่กับลุงพลเนี่ยบางทีก็นะครับก็นั่งรถจากกกอกเนี่ยไปมุกดาหารนะครับซึ่งมันใช้เวลาเนี่ยประมาณชั่วโมงกว่านะครับหรือว่าเคยนั่งรถจากอุดรเนี่ยมาที่กกอกนะครับใช้เวลาเกือบ3ชั่วโมงนะฮะซึ่งลุงพลก็ขับช้านะครับจริงๆคนอื่นขับอาจจะ2ชั่วโมงนะฮะแต่ว่าในช่วงที่อยู่ในรถเนี่ยก็มีโอกาสได้คุยนู่นคุยนี่กันหลายอย่างเลยนะครับแล้วก็มีโอกาสได้รู้ว่าลุงพลทำนู่นทำนี่แต่ว่าช่วงเวลาที่คุยในรถเนี่ยครับไม่ได้มีการอัดเทปหรือว่าอัดคลิปอะไรออกมานะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากจะให้ลุงพลเล่าเรื่องพวกนี้นะครับให้กับบรรดา FC ฟังนะครับก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะลุงพลก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจอยู่หลายอย่างนะครับซึ่งทำไมลุงพลก็ไม่มีอาจจะนึกไม่ถึงนะฮะเวลาที่มาอัดคลิปอะไรเงี้ยนะครับก็เลย มีไอเดียว่าเอ้างั้นมาอัดคลิปคุยกับลุงพลดีกว่าว่าที่ผ่านมาเนี่ยครับก่อนที่คนจะรู้จักลุงพลเยอะๆเนี่ยลุงพลเขาผ่านอะไรมาบ้างนะครับก็เดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับว่าลุงพลเขามีเรื่องราวอะไรมาเล่าให้กับพวกเราฟังกันบ้างครับ
อืม
ผมเองก็เก่งภาษาไทยนะจบป .6 แต่ว่า
อ่าครับ
ภาษาไทยผมได้เกรด4นะครับ
ไอ้ยะครับแล้ว
อีก คณิตศาสตร์ผมได้เกรด3นะครับคณิตคิดเร็วเขียนบนกระดานดำเนี่ย
เออ อ้าวเหรอ
ยกมือก่อนรอเลยครับ
อืมครับ
สมัยก่อนที่ผมเรียน
อืมเอ้ยแล้วลุงพลเคยเป็นนี่ป่ะเคยเป็นนักร้องด้วยใช่ป่ะ ตอนนี้มีภาพออกมาว่าเออลุงพลเป็นนักร้องของวงใดวงหนึ่งเนี่ยออกคอนเสิร์ต
เคยครับเค ยเป็นนักร้อง วงสุรินทร์มิวสิก
เออ
ครับ
เออใช่
วงสุรินทร์มิวสิก
ถึงว่า อ่าครับครับ
เป็น วงสุรินทร์มิวสิกเมื่อก่อนตอนนั้นผมทำงานอยู่ที่
เออ ครับ
บริษัทหนึ่ง
ครับ
อยู่กับที่ป้าแตนอยู่แหละ
ครับ
นะครับ มันมีโลโก้บริษัทอยู่
อ่าอ่าอ่าครับ
นะครับ ก็ประกวดร้องเพลงได้อันดับ2
ครับ โอ้ยเหรอ
ครับประกวดร้องเพลงได้อันดับ2รองชนะเลิศ
อืมอืมครับรางวัลยังมีอยู่ไหม
รางวัลให้ป้าแตนไปหมดแล้วครับ
<laughs> เฮ้ยตังค์เหรอ <laughs> อ๋อได้ตังค์มา
ได้เป็นเงินครับได้เป็นเงินได้เป็นเงิน
แล้ว โล่ถ้วยอะไรพวกเนี้ย
อ๋อโล่จะไม่ได้ครับโล่จะไม่ได้เพราะว่าเป็น
อ๋อครับ
ประกวดกันภายในพนักงาน
ครับ
4,000 กว่าคนเนี่ย
อื
มีประกวดกัน
มอืมครับ
คัดตั้งแต่คัดเลือกรอบคัดเลือกจนถึง
ครับ
รอบชิง
อ๋อผมก็ถึงว่าเฮ้ยทำไมลุงพลร้องเพลงแบบได้คีย์อะไรเงี้ยเสียงไม่เพี้ยนเงี้ย
จริง ผมชอบร้องเพลงชอบฟังเพลงครับแต่ว่ามันก็จะมีเพี้ยนบ้างเพราะว่า
อ๋อร้องตั้งแต่เด็ก อืมครับ <laughs>
ด้วยความที่เราไม่ใช่
อืม
นักดนตรีมืออาชีพ
อืมครับ
ขนาดนักดนตรีมืออาชีพที่เขาเล่นน่ะ
ครับ
ที่ไปเล่นน่ะคือมือกลองเขาเคาะไม่ได้ต้อม
อืมครับ อืมอืม
จำได้เลยว่าต้อม
ครับ
เป็นคนพี่สำลิดเป็นคนเล่นคีย์บอร์ด
ครับ
คุม control ทุกอย่างแต่ว่า
อืมครับ
พอขึ้นเวทีจริงอ่ะคนมันเยอะ
ครับ อืม
มันทั้งตื่นเต้น
ครับ
ทั้งเราต้องมาใช้สมองจำเรื่อง
อ่าอ่า
ดนตรีด้วย
อ่า
ถ้าต้อมเขาเคาะไม่ถูกผมก็ขึ้นไม่ถูกเหมือนกันพอจะขึ้นมันกำลังเลอย่างเงี้ย
ครับตอนนั้นตื่นเต้นไหม
โอ้ยตื่นเต้นครับมันเป็นครั้งแรกที่ผมขึ้นไปร้อง
เฮ้ยแต่ก็เห็นลุงพล action
ดนตรีสด
กาแฟ
action โอ้โหเต็ม
ซื้อกาแฟครับ
อันนั้นมัน
เต็มเลย
เออนักข่าวอ่ะ
มาเอง
ก็รอมาเองได้
เพราะว่า
feel
นะเจ้าไปยืนเว้าเถอะเจ้าก็บอกว่าไม่รู้
ครับมันเป็น ความรู้สึกที่เราอยากจะ
อ่า
ให้กำลังใจลูกก็พอ
ถ่ายทอดออกผ่านตัวเรา
อื ม
เท่านั้นเลยเจ้าไปเว้าเถอะ
ว่าเราสนุกสนานไปกับ
ครับ
ก็ไม่ได้ว่าเออมากมาย
บทเพลงนั้นๆนั้น
อืมครับผมครับ
ว่าไปดิ
ไม่ต้องเว้าเถอะเพราะว่าเขาจับ
ตั้งแต่ปี
ครับ
ประเด็นเจ้า
51นะมั้งครับ
ให้
อ๋อ
50 51นู่น
กำลังใจลูกวัน
51 10ปี
นะครับช่วงนั้น
นี้
ที่แล้ว
ครับเพราะ
ทีนี้นะ
ครับ
ว่า
ซื้อน้ำซื้อกาแฟเลย
มันก็จะมีงานที่ต้องไปร้องตา
ครับ
ม บริษัทใหญ่ๆที่เขา
ครับ
ไม่เลยดอก
จ้างไป
อืมครับ
เป็นงานผมก็จะได้
พ่อไม่เยี่ยมเขาเจ้าหิวข้าว
ค่าตอบแทน
ครับ
เพลงละ 500
ไม่เว้าเฮียบอก
อ๋อครับ
ไปแล้วเจ้าไปเล็กไปเดียว
ร้อง 3 เพลงก็ได้ 1,500อะไรประมาณนี้
อืมครับผม
แต่วันนี้ก็แค่ไปให้กำลัง
ก็ประมาณนั้นครับ
อืม
ใจลูก
แล้วที่บอกว่าลุงพลเป็นปราชญ์เกี่ยวกับเกษตรอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
นะคะโอเคนะคะ
ถ้าปราชญ์ชุมชนเนี่ย
เออลุงพลเป็นเหรอ
ผม ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วผมจะดู วิธีการแนวความคิดของศาสตร์พระราชา
ครับ
ครับศาสตร์พระราชา ซึ่งเป็นเศรษฐกิจพอเพียงนานแล้วที่ผมดู
แล้วเกี่ยวกับอะไรกับการเกษตรอะไรไหม
มันเป็นการต่อยอดแนวความคิดที่พระองค์ท่านได้วางไว้การทำปลูกพืชแบบพืชผสมผสาน
ครับ แล้วป่าชุมชนนี้เป็นอะไรเป็นตำแหน่งของลุงพลหรืออะไรยังไงหรือ
ปราชญ์ชุมชนที่ผมได้มาที่ได้ตำแหน่งนี้มาคือทางชาวบ้าน
หรือเป็นแนวคิด เป็นตำแหน่งเลยเหรอ ตำแหน่งเหรออ๋อ
คำว่าชาวบ้านแต่งตั้งให้ผ่าน
อ๋อ
พช.คือพัฒนาชุมชน
ครับ
อำเภอดงหลวง
ครับ
นะครับ
ชาวบ้านต่างตั้งให้
เขาให้ชาวบ้านแต่งตั้งขึ้นมาว่าปราชญ์ชุมชนที่บ้านกกอก
ครับ
มีกี่คนกี่คนดี
ให้แม่นเท่าไปแล้วถ้าจอดเฮือนก็พอเท้าเฮือนแล้ว
นะมี5 คนก็เขาก็จะเป็นระดับ
เอาก็ไม่เป็นไร
ครับ
ที่มีองค์ความรู้สามารถถ่ายทอดให้กับ
เจ้าเขา ถามแค่ว่า
ครับ
เออ
มาให้กำลังใจลูก
เกษตรกรหรือคนที่เขามีความรู้ความ
อืมครับครับ
แล้วเรื่องว่าพอดี
สนใจ
ครับ
เท่านั้นล่ะ
การที่ให้องค์ความรู้พวกนี้
อืม
เราไม่ได้คิดเป็นเงิน
ครับ
มันจะเว้าก้อนข้างเขาเจ้า
ผมจะไม่คิดเป็นเงินถ้าเป็นผมนะครับ
ข้าว ไม่ได้เป็นคนดีกับ
ครับ
ผมจะให้ฟรีแต่ให้ทุกคนเอา
เจ้าหรอก
ครับ
ตัวเองเข้ามา
อันนี้มีเป็นประกาศนียบัตรอะไรเลยไหม
เขายังบอกอยู่เดี๋ยวนี้สัมภาษณ์
ปราชญ์ชุมชนเขาให้เนี่ยตอนนั้นเขาแต่งตั้งแค่มีรายชื่อน่าจะอยู่ที่พช.
เขาเอฟเวลาเจ้าเป็นสัมภาษณ์
อ๋ออ๋อ
เจ้าไม่ต้องเว้าเลย
พัฒนาชุมชนครับครับ
มีรายชื่อประกาศอยู่อืมป่าชุมชนเรามี
เวลามีอบรมอะไรก็จะติดต่อผ่านผู้ใหญ่ผู้นำชุมชนมา
เอาแค่วันนี้มาให้กำลังใจลูก แค่นั้นแหละ
ให้ปราชญ์ชุมชน1 2 3 4 5เข้าร่วมประชุมด้วยแล้วก็เข้าร่วม
อ๋อครับ
เพราะว่าเขาเว้าเจ้าเขาก็ไปสร้างเขา
ภาคปฏิบัติคือลงภาคสนามเงี้ย
ครับแล้วลุงพลมีความรู้ด้านอะไรครับ
เป็นการไปตีข้าวเขาด่าเขา
ถึงได้เป็นป่าชุมชนเนี่ย
แนวความคิดมั้งครับแนวความคิดที่อยาก
อืม
เจ้าอธิบายให้เลยต้องอธิบาย
จะ นำประสบการณ์ที่ไปพบที่ไป
ครับ
ต้องอธิบายในศาล
เจอเนี่ย
อ๋อครับ
มาถ่ายทอดว่า
เดียวเลย เท่านั้น
อ๋อ
สิ่งที่เราสมมติว่าปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งต้นทุเรียนนะต้นทุเรียน
ครับ ครับ อืม
เราจะปลูกยังไง
ครับ
ให้ต้นทุเรียนมันโตไว
ครับ
นะต้องดูแลตั้งแต่ตอนไหนถึงยังไง
อืม
ก็เป็นการจดบันทึก
ครับ
และนำข้อมูลนำมาถ่ายทอด
ครับ
ให้กับชาวบ้านที่เขา
อืมอืม
อยากจะทำแต่ไม่รู้จะปลูกยังไง
อืมครับ อื
อย่างเงี้ย
มครับครับ
ให้เขาบอกวิธีการไว้เพราะชาวบ้านเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยได้รับการศึกษาที่สูงมาก
ครับ ครับ ครับเอ๊ะแล้ว
ก็เป็นพื้นๆจบแค่ประถม
เราจะรู้ได้ไงว่าเรามีความรู้อันนี้จริง
ต้องลงไปปฏิบัติครับ
อืม
เราต้องลงมือทำเข้าไปถึง
อืม
ส่งกาแฟ
ครับ
เขาเรียกว่าเข้าถึง
อืมอืมครับ
เข้าถึงเข้าใจ
ครับ
อันนี้เป็นประโยคสร้างในความคิดแนวความคิดของศาสตร์พระราชา
อืมอืมอืม ครับ
การเข้าถึงเข้าใจ
ครับ
ถ้าเราไม่เข้าถึงเราก็ไม่เข้าใจครับ
ครับ
พูดลอยๆอ่ะเอาแค่เอกสารมาอ่านอ่ะ
อืมอืมครับ
แต่ไม่ได้ปฏิบัติจริงอ่ะ
ครับ
มันบอกไม่ได้หรอกว่าต้องปลูกยังไงทำยังไง
อ่าอ่าครับ
ใส่น้ำรดน้ำพรวนดินขนาดไหนประมาณไหน
อืมครับผม
ทฤษฎีกับภาคปฏิบัติมันต่างกันครับ
ครับอืมอืมอืม
ก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าการที่จะเป็นปราชญ์ชุมชนแล้วสามารถเอามาถ่ายทอดให้
อืม
เกษตรกรหรือผู้ที่สนใจอยากจะทำจริงๆนะ
ครับ ครับ
เราต้องลงมือทำ
อืมอืมครับ
เราต้องเอาตัวเราเข้าไปเขาเรียกว่าเข้าถึง
อืมครับ
การเข้าใจคือ เรารู้ว่าวงจรชีวิตเขาเป็นยังไงนั่นคือการเข้าถึง
อืม ครับผมครับ
ครับ คือการต่อยอดอะแต่แนวความคิดของคนอื่นอาจจะไปอีกทางนึง
อืม ครับ
เพราะมันไม่เหมือนกันนะครับ
อืมอืมอืม
คนเรามีความคิดไม่เหมือนกัน
ครับ ครับ
มันทำให้ว่าถ้าผมไปพูดอย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าอีกคนมามันก็จะไปอีกแบบนึง
อ่าครับ
แต่แนวทางคือเป้าหมายเดียวกัน
ครับ
คือประสบความสำเร็จแค่นั้นเอง
อืมครับผมครับป้าแต๋นกี่โมงแล้วครับ เออ
ตอนนี้ก็ นาฬิกาป้าเพี้ยนหรอ9 โมง
เป็นยังไงบ้างครับเรื่องราวของลุงพลกับป้าแต๋นนะครับ สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยครับของลุงพลเนี่ยแกก็อุตส่าห์มาเล่าให้ฟังนะครับว่าก่อนที่จะมีคนรู้จักกับลุงพลมากมายเท่ากับทุกวันเนี่ยนะครับแกก็ผ่านเรื่องราวมาเยอะนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมฟังแล้วรู้สึกว่าชอบเนี่ยครับก็คือความรักของลุงพลนะครับที่มีให้กับป้าแต๋นนะฮะซึ่งแกก็บอกในคลิปนะครับก็บอกว่านะครับที่ผ่านมาเนี่ยมีการประกวดร้องเพลงคาดว่าป้าแต๋นเนี่ยก็คงให้กำลังใจกับลุงพลอย่างเต็มที่เผลอๆอาจจะไปนั่งเชียร์หน้าเวทีก็ได้นะครับทำให้ลุงพลเนี่ยนะครับ สามารถที่จะชนะมาได้นะครับแล้วก็ได้รางวัลมาถ้าถามว่าได้รางวัลมาเนี่ยครับเงินก็ไม่ได้เอาไปใช้เองนะครับหรือว่าก็ไม่ได้แบบแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งนะฮะแต่ว่าบอกว่าให้ป้าแต๋นหมดเลยนะครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องที่ฟังแล้วยิ้มได้นะครับเพราะว่าเป็นสิ่งที่ลุงพลเนี่ยเขามีความรักต่อป้าแต๋นนะครับผมฟังแล้วก็รู้สึก ลุงพลเนี่ยเขาก็รักป้าแต๋นดีนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ฟังแล้วน่าชื่นชมนะครับในส่วนของเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่ลุงพลเขาเล่าให้ฟังนะครับก็เป็นประวัติของลุงพลนะครับในส่วนของคดีนะครับคดีก็ยังอาจจะยังไม่จบนะครับอาจจะต้องรอดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วจะจบลงอย่างไรนะครับแต่ยังไงก็ตามนะครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายนะครับก็ขอให้ผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยดีครับผม